ครับมาแล้วนะครับวันนี้บางบี ช่วงเย็นวันเสาร์นะครับนะหลังจากเลิกร้านมานะครับมาหาข้าวทานกันที่ Chester's Grill นะ เปลี่ยนกันบ้างนะเพื่อนๆ ตอนนี้บางบีกินแต่ไก่นะครับใส่ครีม ข้าวยำนะ น้ำซุป เป็นไฟราดชีส เพิ่มเติมคือข้าวเปล่า7 ชิ้นนะครับไก่ เซตนี้ มื้อเย็นเบาๆนะครับ ไปลุย